วะอิโตตินัง เปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิสตุ
เสมาแล้วก็ไปพักเพื่อนลูกสาวไปทิศนึง
อืม
มานี่ผู้ที่ได้สองทิศสามทิศเลย
เออ อันนี้มาฮอดเทินสะทวาง
ใครแน่ละกินข้าวกัน นี่แต่ผมมีแนวกิน
อืม กินข้าวแซ่บนอนหลับก็
อืมกินข้าวแซ่บหน่อยเสียแต่แนวกินโมมี่เท่านั้นแหละ
คักแล้วแต่ อืม กินอาหารบ้านเฮาแล้วปิ้งปลาตำมะหุ่งตำมะโถบ่นี่
โอ้ย แย่กินปลานั่น
เออ
อะตำมะฮุงนั่นท่านได้กินตำมะฮุงนั่นท่านได้กิน
ปิ้งปลากุ้มบ่ เออ
อยากอยู่
ปิ้งปลากุ้มแกงปลาข้อเสื้อมดแดงบ่นี่ยามนี้เนาะ
เออ โอ้ยบ่มีหอดปลาบ่หลายแต่เงินก็บ่มีบอนซื้อ
เอาอีเลย เอาอีเลยนะพกกันไปหาซื้อหมองค่ะ เขาได้ได้
โอ้ยไผมาใส่มองน่ะเขาไปประจำไว้แล้ว มันบ่ได้นำเขาน่ะเนาะ
เออเฮาไม่ทันเขาเนาะ
บ่ทันแต่เก่าเขามาเลาะขาย
เออ อืมอืมอืม
ที่บ่มีก็ได้
แม่นแหล้วมันก็เยอะยากเลย
บ่ได้
บางคนก็มาตากแห้งไว้เพื่อมันอึดน้องกินมันไม่ได้ชื่อหมู่
เออ มันไปนอนหมอน่ะลูกชายน้องบกมันซื้อปลาอยู่น้องบกนั่น เป็นแก๊สโฟมนั่นตากแห้ง
โอ้พ้นแว่นตาแล้วก็บ่ได้แหล้ว
เออ
เด้อมอบให้เพิ่น
นี่ขอมกพบเจอหลายๆพอเฒ่าเพิ่น
มอบให้แล้ว
มอบเพิ่นแล้วนำส่งให้แล้วทางพ่อใหญ่โลดแล้วก็พ่อใหญ่แสงก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรเด้อพ่อใหญ่ก็ขอบเจอทางพ่อเฒ่าวางน้ำที่ว่านำส่งให้หลานเนาะก็เอออยู่ดีมีแรงเช่นกัน ได้แล้วแล้วก็ได้รับไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อนี่ก็อยู่เหินพ่อเฒ่าวางนี่แหละ มื้ออื่นสิพากันไป
ถวาย
ถวายเฮือยทานถวายบุญนำเพิ่นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็มีหลายๆคนแต่ก็สิอ่านรายชื่อเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธาอยู่ในคลิปเต็มเด้อตัวนี้เด้อขอบเจอหลายๆสบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนเนาะสบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่หมดทุกคนไม่ว่าสิอยู่ทางลาวทางต่างประเทศก็เช่นเดียวกันหมดเนาะมื้อนี้ก็ สิได้ออกไปทางวัดป่านะอ่าไปก็คือไปถวายปัจจัยในการโฮมบุญท่านท่านรักคำเจงเนาะอ่าก็มีเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธาทาง อ่าประเทศนอกพู้นแหละเนาะอ่าทาง ยู เอส เอ พู้นแหละเพิ่นเฮ็ดบุญ นำ พี่นำน้องเพิ่นนะนำผู้ย่าตานายแล้วก็ อ่าโฮมบุญนำยาท่านเนาะเพิ่นได้เห็นข่าวอันบุญอ้อไปยาท่านข่าวบุญอ้อว่า เยอะ อ่าเสลิมฉลองบุญเนาะประมาณนี้ ในคลิปก่อนๆเพิ่นแหละ เอฟ ซี มาทุกคน ก็คลิปนี้ก็เลยมีเจ้าภาพเพิ่นมาก็เลยไปถวายนะนำปัจจัยไปถวาย ไปถวายเฮือพระท่านอ่า กับพระทวางสิได้ออกไปเนาะจากนั้นก็สิไปเบิ่งภาพบรรยากาศที่ทางวัดป่าพุ่นแหละ นะวัดป่าบ้านตาแล้วเมืองจำพรเขตสะหวันนะเขตคุ้มเก่าเนาะสิประมาณนี้
ซุมนี้เฮา
ขึ้นมากอบกู้เอาความเป็นเอก
ตอนนี้แม่นอยู่เขต
เจริญพ รญาติโยม ได้หับเลยเด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอยู่อเมริกาลูกหลาน แม่ป้าศรีเสวยแม่ออกศรีเสวยวรจิต อยู่อเมริกา เอ่อโมทนา หนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์ นางคนนี้อินทรีเสียงใหม่เท่าไมโก้วรจิตโมทนาหนึ่งร้อยดอลลาร์ผู้ทิศถึงดวงวิญญาณพ่อหญาแววพ่อแววพ่อสีแวววรจิต พ่อลวดพรหมวงศาอยู่อเมริกา โมทนาอีกหนึ่งร้อยดอลลาร์ ได้รับแล้วเรียบร้อยนี่อยู่ในคันนี่เลยเนาะ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลแก่ลูกแก่หลาน แล้วเหตุอย่างนั้นก็ให้ขึ้นให้เกิดให้เจริญ ให้มีโชคมีใจกว่าเก่าและอยู่ดีมีแห่งกว่าเก่าอายุมั่นขวัญยืนคำคูณเมื่อนาเด้อลูกหลานเอ้ยสมปรารถนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าคุณญาพุทธานทางเมิดนะท่านทางเมิดคุ้มครองอยู่ใกล้อยู่ไกลลูกหลานให้มีความประกุมชุ่มเย็นอยู่ดีมีสุขมีใจ แล้วอืมให้ขึ้นให้เกินให้เจริญโชคกันยังไงให้ หามาในการให้ได้เป็นเงินเป็นทองมาโมมาฐานนี้ให้ได้ยิ่งง่ายกว่าเก่าเด้อร้อยล้านพันล้านอายุมันขวัญยืนโชคใส่ร่ำรวย โชคใส่อยู่ดีมีโชคมีแห่งกันแล้วเมื่อทุกผู้ทุกคนด้วยเถิดญะทาวาริวหาปูลาปาริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสมิสตุสพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโตปนารโสยตามณิโสติระโสยถา สัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาธนาสีลิสานิจังวุตตาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังหยาดน้ำเด้อสิเสวยเอ้ย ลูกหลานจากอเมริกาและพ่อออกเอ่อ เอ่อพ่อลวดผมวงศาหยาดน้ำเด้ออายัญจาโกตากินาตินาสังกามิสุวาริติตาติการตังหิตายาสตานาโสอุปกาปติโสยติธัมโมจะอายังนิตาสิโตเปตนาบุสัจจกตาอุรลาปลัญจะภิกขุนามานุปตินังโตเมหิปุญญังปัสสุตังอานาปกันติ เป็นบุญเป็นกุศลลูกหลานผลบุญนำคำนำสู่สัตว์นี้สัตว์ต่อไป
สาธุ
สัตว์หน้าสัตว์ไหนก็ดีให้ทรัพย์อัปัญญาบ่ให้มีถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้ขอให้ได้เป็นหัวหน้าหัวตาเด้อเฮ็ดหยังก็ให้ลูกปลูกหยังก็ให้ขึ้นหั่งมีสีสุขมั่งมูลพูนสุขอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขตราบเท่าก็สู่นิพพานทุกคู่ทุกท่านด้วยเถินให้ฮอดให้ถึง ปีดามารดาปู่ย่าตานายและก็ญาติพี่น้องแต่แล้วก็ดีมาฮับอาบุญเด้อพระทานเฮ็ดบุญขอให้ได้บุญคำบุญสู่แก่ดวงจิตวิญญาณไปเกิดดีถึงสุดเกิดสวรรค์และพระนิพพานโดยทุกท่านทุกตนเถิน สาธุโมทนาเด้อลอยเด้อ <coughs> ลูกหลานเด้อบอกข่าวต่อลูกหลานอีกเด้อสิได้ลงศิลาจารึกศิลาฤกษ์แล้วสิสร้างหอแจก มือวันที่ ห้า ถึงมือสิบสี่ค่ำวันอาทิตย์เดือนสี่ เอ่อเวลาสองโมงแลง เพิ่นที่มาเปิดเป็นทางการ ก็ขอให้ลูกหลานอันได้โมทนานำเด้อดีๆใจเลยเต้าโหมกันอีกเมื่อหน้ามาสร้างอีกแล้วมันจะสีทางลูกบุกขึ้นได้ลูกหลานเลยเออตามศรัทธาลูกหลานนั่นแล้วเออ เออได้ทำเลยก็เออมาสร้างเสือบอลมันไม่ได้มีลูกเอ้ยคำมือสูนลูกหลานบอกต่อๆกันเด้อลูกหลานเด้อไม่ได้ส่ง อันบัตรข้าวเฮ้อได้ มีแต่ข้าวอ่ะนี่แหละพอทานข้าวสดโลดเนาะเออเพราะว่าการสร้างหอแจกก็สิใช้เวลาดนเติบได้จังสิได้แล้วมาจดจองเป็นเจ้าภาพเด้อเธอนาจะให้อ่าบ้างเออลงเฟซให้ว่า เออต่ออันนี้ อันเสา ทอเลออันเลยทอเลออันจองเป็นเจ้าภาพเด้อลูกเอ้ยหลายอันหลายแนวได้บองประตูปองเยี่ยมแล้วก็ยอดโซฟาอีกแล้วต่อไปดินมุง <laughs> เอาเป็นแผ่นเป็นแผ่นก็ได้มีจัดใจสันใจสันตาจะเป็นเจ้าภาพไปเลยค่ะบ่ลูกบ่หลานมาเป็นเจ้าภาพนำกันเด้อตามได้ตามมีนั่นแหละลูกเอ้ยคำคูณมูลเฮือนเฮออยู่ดีมีแห้งเฮอมีโศกมีใส เออ เงินทองของไส้กะเฮ็ดหยังก็เฮอได้เฮอขึ้นเฮอเกินไหลมาเหมือนแม่น้ำงึมไหลตื้อเหมือนแม่น้ำคลองเด้อซุปเปอร์โลโต้ก็ไหลเข้าอีก เฮอได้แด้เนาะซุปเปอร์โลโต้ก็ได้เนาะเออคำคูณเมื่อหน้าเด้ออายุวโนสุขังพลังหังมีสีสุขมังมูลพูนสุขเป็นสิทธิมาสิทธิเด้อสาธุอายุวโนสุขังพลังขอบใจ หมู่ลูกหลานที่มาโมมื้อนี้ก็ได้ได้รับแล้ว ท่านวางได้เออ ท่านวางนี่แหละได้มามอบให้เป็นก็ดีเป็นแนวโฮมบ้านเฮามีกำกับนำก็ค่อยอยู่ดีมีแห้งเดี๋ยวนี้ก็ได้เพิ่งบุญนั่นแหละพอท่านก็เพิ่งบุญนำลูกนำหลานนี่แหละพอติงไปหาได้ไปมาหาสู้กันได้อยู่ปีนี้นะเออปีต่อไปก็จักสิเป็นในเลยแหละสังขารมันก็สังขารนี่แหละเนาะเออ สันกะสันกะ ไม่ได้สันสิ้นสันป่าแล้วกะสันอันเจ เออเป็นพักเป็นหญ้าเป็นเครื่องเจนี่แหละ อืม น้ำกระปุนกับน้ำเจเพื่อกับน้ำเจมดเฮ็ดเจมดสันลูกหลานเอ้ยเคยรอดมาทำนี่แหละเนาะเออเอาแล้วแต่ที่เป็นเลยก็เป็น คำคูณเมื่อนาเด้อสาธุอนุโมทนาสาธุ
นี่เนาะทางพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่ว่ารับชมเบิ่งในขณะนี้ก็ถือว่าได้ถวายปัจจัยแม่นเพิ่นเลยสำเร็จแล้วเนาะแล้วเราก็ อ่าสิได้มือส่งบ่ทวางแล้วก็สิได้มาซอยเวงานต่างๆนะอ่าแต่ก็สิเอาภาพบรรยากาศให้เบิ่งในตอนต่อไปเนาะว่าสิเป็นภาพบรรยากาศแบบเลอแน่ อ่าตอนนี้มันได้จบพิธีถวายปัจจัยให้เพิ่นเรียบร้อยเนาะก็อนุโมทนาบุญนำกันที่ว่าได้เห็นได้ชมภาพบรรยากาศในการถวายปัจจุปัจจัยก็คือทางพ่อท่านเพิ่นได้ข้าวบุญไปแหละ เอฟ ซี ทุกคนเนาะไปเลยก็ครอบเจออยู่ดีมีแหงทุกคน หลายๆ มนุษย์พักวดหญ้าเนาะ
รถพักผู้ยาก
โอ้เนี่ยเพิ่นคนดุเนาะครับ
เฮ็ดเลยได้เว้ยเพิ่นเฮ็ด
ปลูกผักปลูกหญ้า
เอาอัน นั่นมาถวายหั่นแหละ
อืม
เออเงินนั้นเพิ่นเฮ็ดเอาบุญนั่น
เออ
เออเออเออ
เออเออเออ
เงินเอาบุญนำส่ง
เออ
อืม
นำส่งเฮอป้ามอนเรียบร้อยเด้อนี่
เออเอาส่งเฮาละเด้
ร้อยห้าสิบอ้าวโอ้ยใส่เฮอพรป้ามอน
อ เออไปอยู่ดีมีแหงเป็นเป็นของการทานแก้วทานทิพย์เด้อแสงเอ้ย เออหอดเธอถึงผู้ที่ลงรับไปแล้วนั่นก็ขอให้ได้รับผลบุญกุศลนี่ก็เฮาขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์พู้นแหละ
อืม
เด้อป้าก็ส่งบุญส่งกุศลเฮอเมิด มีเฮาบกพร่องจักสิ่งอย่างเลยบุญคำนำสู่อยู่ดีมีแหง ผู้อยู่ก็เฮามีใส่ผู้ไปก็เฮามีโชคเฮาสุขภาพเข้มแข็งเด้อแสงเอ้ย
สาธุสาธุ
สาธ
แสงแก้วดาราซักเนาะแก้วแสงดาราซักเนาะ
ุ
เออเออนั่นแหละ
เออผัด แสงเอ้ยเนาะมีถือเนาะ
แสงแสงแก้วมาดาราศักดิ์
แก้ว
พ่อใหญ่แสง แก้ว
แก้วแสงดาราซัก
วิ พ่อใหญ่แสงแก้ววิไลศักดิ์
เออวิไลซัก
เบิ่ง
ว้าว
<laughs>
ดูเบิ่งดูค่อยเขียนนี่
เดี๋ยวนี้ลืม
อืมนี่เด้เจก็มีนี่
ว้าวเดี๋ยวนี้ลืมเดี๋ยวนี้อุ้ย
พ่อใหญ่แสงแก้ววิไลศักดิ์ แม่นบ่
แสงแก้ววิไลศักดิ์
อันเด
แสงแก้ววิไล
้
<laughs>
ซักแสงแก้ววิไลซักบุญ
เออ เออ
เออ
คำนำสู่หย่อหย่อยิ่งยิ่งเด้อ ล่ำล่ำรวยรวยสุขภาพก็เฮอเข้มแข็งเฮินนับมือนับเบ็ด
อืม
แม่ละวะ
เออ
เออได้มายามคันมีมายามแล้วก็สิไปยามเองเด้อ
เออ สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
อืมสาธุ
ร่ำรวยร่ำรวยเงินหลายเท่าไรแห้งเอาบุญหลาย แม่ละวะ
อืม
สร้างสาพัฒนา
สาธุขอบเจอหลายๆ
อ่าโกสาธุสาธุขอบมกขอบเจหลายๆเด้อแสงเอ้ย
โอเคนะ
พระทวางเพิ่นกำลังเฮ็ดโซนอยู่ มาแต่เป็นเงิน ปันเฮอปะเฒ่าไว้ซื้อบัตร
หึ
เฮอปะเฒ่าอันนี้ค่อยเฮอเจ้า เฉพาะค่อยเฮอได้เนี่ยเพิ่นเฮอค่อยแล้วค่อยก็มายายให้เจ้านำ
เออ ขอบใจขอบใจ
เออไว้ซื้อบัตรปะเฒ่า
ผมไม่ได้จะกีบผมไม่ได้จะกีบได้นี่ได้ <laughs> สุดหน้าก็ยังเอาเพิ่นว่ะ
เออ เออ เออปันกันไว้ใช้พอได้ซื้อบัตรซื้อเบอร์แหละ
เออ นั่นน่ะอ้าวขอบใจ
พอดีพอเฒ่า มาเฮ็ดโฮมื้อนี้
อืม
ค่อยไปอยู่เฮินแหล้วมีเห็นเจ้าสงสัยพอเฒ่ามาพี่คือว้าวแล้วอ่ะมีเห็นเพิ่นเลย
เราไปเจอไม่เท่า
ก็เลย จ้ะปีบแก่ก็มีเห็นเพิ่นเลยก็เลยนำออกมาพี่แล้วก็สิเฮาไปบ้านเก่าอีกบัดนี้